สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและแฟนคลับรายการทุกคนเลยค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับดิฉันจูนสรินรัตน์ชูโชติจากกรมปศุสัตว์ เป็นผู้ดำเนินรายการปศุสัตว์พัฒนา เป็นประจำทุกวันพุธ เวลา 6 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา 25 นาทีทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร AM1386 ค่ะ ช่วงนี้ดิฉันว่าฝนตกบ่อยมากเลยค่ะ ดิฉันเองก็เปียกปอนกลับบ้านบ่อยเช่นกันค่ะบางทีก็มีจุดประสงค์ที่จะเปียกนะคะ ก็คืออยากจะป่วยบ้างค่ะ เผื่อจะได้พักบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ก็กลัวว่าพ่อแม่พี่น้องจะคิดถึงดิฉันมากๆ ก็เลยไม่กล้าพักค่ะ แอบหยอดมุกนิดนึงนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ ต่อนะคะ เมื่อกี้พูดถึงฝนตกบ่อยๆนะคะ ซึ่งดิฉันมองว่าช่วงฝนตกบ่อยๆแบบนี้ค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรน่าจะเหมาะกับการปลูกหญ้าหรือพืชอาหารสัตว์ค่ะเพราะว่าดินเนี่ยจะได้รับน้ำฝนใหม่ มีความชื้นพอเหมาะต่อการงอกของเมล็ดหญ้า ถ้าปลูกหลังจากฝนตกเนี่ยค่ะ ผิวดินจะมีความชื้น ก็จะช่วยให้เมล็ดหญ้างอกได้ดีนะคะ ภายใน 7-10 วันค่ะ และเพียงพอต่อการตั้งตัวของต้นหญ้านั่นเองค่ะ พ่อแม่พี่น้องคงสงสัยค่ะว่า แล้วทำไมจะต้องปลูกหญ้า จำเป็นไหมที่ต้องปลูก ดิฉันเลยจะบอกว่าหญ้าที่ขึ้นเองอยู่ตามธรรมชาติในตอนนี้นะคะ มีคุณค่าทางอาหารสัตว์ต่ำค่ะ ผลผลิตก็น้อยด้วยนะคะ แล้วก็พื้นที่ทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์สาธารณะเนี่ยค่ะ นับวันก็จะยิ่งน้อยลงค่ะ ซึ่งมันก็จะไม่เพียงพอที่จะปล่อยสัตว์ไปเลี้ยงเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ซึ่งสัตว์จำพวกควายจำพวกวัวเนี่ยค่ะ จำเป็นจะต้องกินหญ้าเป็นอาหารหลักนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องเนี่ยลงทุนปลูกหญ้าพันธุ์ดีเอาไว้ในพื้นที่ของตัวเองอะค่ะเช่นบริเวณพื้นที่หัวไร่ปลายนา หรือว่าจะเป็นพื้นที่ว่างเปล่า แค่เพียงปลูกครั้งเดียวเนี่ยค่ะ ก็จะมีหญ้าใช้สอยไปได้หลายปีเลยนะคะ เพราะว่าเป็นหญ้าพันธุ์ดี คุณภาพดีให้ผลผลิตสูง เพียงพอสำหรับเลี้ยงสัตว์ ไม่ต้องเสียเวลาต้อนไปเลี้ยงไกลๆต่อไปค่ะ แถมยังมีตัวช่วยด้วยนะคะ ก็คือช่วยลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้อีกทางนึงเลยค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าอาหารถือเป็นปัจจัย 4 ที่มีความจำเป็นและมีความสำคัญต่อร่างกาย เราต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และก็ไม่เป็นพิษต่อร่างกายค่ะ สัตว์ก็เช่นกันค่ะ อาหารสำหรับสัตว์นั้นนะคะมีหลายชนิดรวมถึงพืชก็ถือว่าเป็นอาหารที่จำเป็นของสัตว์ค่ะ โดยเฉพาะวัวควายอย่างที่ดิฉันบอกไปตอนต้นนะคะ ดิฉันเลยอยากจะแนะนำพืชอาหารสัตว์จำนวน 10 ชนิดด้วยกัน ที่สามารถนำมาใช้เป็นอาหารสัตว์ได้ดีเลยล่ะค่ะ เริ่มต้นที่หญ้ารูซี่ก่อนเลยค่ะหญ้ารูซี่เป็นหญ้าที่มีอายุหลายปี ต้นกึ่งเลื้อยกึ่งตั้ง สามารถเจริญเติบโตในดินที่มีความสมบูรณ์ต่ำได้ค่ะ ขึ้นได้ดีในพื้นที่ดอน ดินมีการระบายน้ำได้ดี ทนแล้งพอสมควรนะคะ สามารถปลูกโดยใช้เมล็ดพันธุ์หญ้ารูซี่ อัตรา 2 กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ หว่านหรือว่าโรยเป็นแถวๆห่างกัน 50 เซนติเมตร การใส่ปุ๋ยก่อนที่จะปลูกนะคะ ก็ควรมีการใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 15 เพื่อเป็นปุ๋ยรองพื้นค่ะ อัตรา 50 ถึง 100 กิโลกรัมต่อไร่ และใส่ปุ๋ยคอกร่วมด้วยนะคะ ควรใส่ปุ๋ยยูเรีย 46 0 0 อัตรา 10 ถึง 20 กิโลกรัมต่อไร่ หลังการตัดทุกครั้งค่ะ การตัดหญ้ารูซี่ไปใช้เลี้ยงสัตว์นะคะ ควรตัดครั้งแรก 60-70 วันหลังจากปลูกค่ะ โดยตัดสูงจากพื้นดิน 10-15 เซนติเมตรนะคะ สำหรับการปล่อยสัตว์เข้าไปแทะเล็มในแปลงหญ้านะคะ ก็ควรจะปล่อยเข้าไปครั้งแรกเมื่อหญ้าอายุ 70-90 วันค่ะ หลังจากนั้นจึงทำการตัดหรือว่าปล่อยสัตว์เข้าไปแทะเล็มหมุนเวียนทุกๆ 30-45 วันค่ะ มาต่อกันด้วยหญ้ากินนี่สีม่วงค่ะ ซึ่งเป็นหญ้าที่มีอายุหลายปีเหมือนกันค่ะ ต้นเป็นกอตั้งตรง แต่กอดีค่ะ ใบใหญ่ใบดกอ่อนนุ่ม เติบโตได้ในสภาพร่มเงา เหมาะสำหรับปลูกในเขตชลประทาน สามารถปลูกโดยใช้เมล็ดอัตรา 1-2 กิโลกรัมต่อไร่นะคะ โดยการโรยเป็นแถวๆห่างกัน 50 เซนติเมตร การใส่ปุ๋ยก่อนปลูกก็ควรใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 15 เป็นปุ๋ยรองพื้นนะคะ อัตรา 50-100 กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ ควรใส่ปุ๋ยคอกร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยยูเรีย 46 0 0 อัตรา 10-20 กิโลกรัมต่อไร่ หลังการตัดทุกครั้งค่ะ การตัดหญ้ากินนี่สีม่วงไปใช้เลี้ยงสัตว์นะคะ ควรตัดครั้งแรก 60-70 วันหลังจากปลูกค่ะ และตัดครั้งต่อๆไปทุกๆ 30-40 วันค่ะ ในช่วงฤดูฝนค่ะ หญ้าก็จะโตเร็ว เราก็สามารถตัดได้ทุกๆ 20-30 วัน โดยตัดสูงจากพื้นดินประมาณ 10-15 เซนติเมตรนะคะ มาดูหญ้าเนเปียค่ะ หญ้าเนเปียเนี่ยค่ะ เป็นหญ้าที่มีอายุหลายปีอีกเช่นกัน สายพันธุ์ที่นิยมปลูกนะคะ ก็คือหญ้าเนเปียแคระ แล้วก็หญ้าเนเปียลูกผสมค่ะ หญ้าเนเปียแคระเนี่ยค่ะ จะสูงประมาณ 1-2 เมตร แต่กอดี ใบมาก ปลูกได้ด้วยท่อนพันธุ์ค่ะ ระยะปลูกจะอยู่ที่ 75 คูณ 75 เซนติเมตร ก่อนปลูกควรใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 15 เพื่อเป็นปุ๋ยรองพื้นนะคะ อัตรา 50 กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ ควรใส่ปุ๋ยคอกร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยยูเรีย 46 0 0 อัตรา 10-20 กิโลกรัมต่อไร่ หลังการตัดทุกครั้งค่ะ การปลูกจะใช้หลุมละ 2 ท่อนนะคะ ให้ข้ออยู่ใต้ดินลึก 1-2 นิ้วค่ะ การตัดหญ้าเนเปียไปเลี้ยงสัตว์ก็ควรจะตัดครั้งแรก 60-70 วันหลังจากที่ปลูกนะคะ และตัดหญ้าครั้งต่อๆไปทุกๆ 30-45 วันค่ะ ส่วนในฤดูฝนหญ้าก็จะโตเร็วใช่ไหมคะ อาจจะตัดอายุน้อยกว่า 30 วันค่ะ โดยตัดให้ชิดดินได้เลยนะคะ มาดูที่หญ้าอัตราต่ำกันบ้างค่ะ เป็นหญ้าที่มีอายุหลายปีอีกเช่นกันค่ะ ต้นตั้งเป็นกอ กอใหญ่ใบกว้างขอบใบคม ทนต่อสภาพดินที่เป็นกรด ทนน้ำท่วมขัง ทนแล้ง สามารถปลูกได้ด้วยเมล็ดพันธุ์ อัตรา 1-2 กิโลกรัมต่อไร่ หว่านหรือโรยเมล็ดห่างกันเป็นแถวๆนะคะ การใส่ปุ๋ยก่อนปลูกก็ควรใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 15 เป็นปุ๋ยรองพื้นเช่นกันค่ะ อัตรา 50-100 กิโลกรัมต่อไร่ ควรใส่ปุ๋ยคอกร่วมด้วยนะคะ และหลังการตัดทุกครั้งค่ะ ก็ควรจะใส่ปุ๋ยยูเรีย 46 0 0 อัตรา 10-20 กิโลกรัมต่อไร่ ถ้าปล่อยไว้ให้มีอายุมากนะคะ ใบก็จะหยาบค่ะ แล้วก็กระด้างด้วย แล้วก็ขอบใบก็จะคมด้วย เพราะฉะนั้นก็ควรตัดครั้งแรกประมาณที่ 60 วันหลังปลูกนะคะ และตัดครั้งต่อๆไปทุกๆ 30-40 วันค่ะ โดยตัดสูงจากพื้นดินประมาณ 5-10 เซนติเมตรนะคะ มาดูที่หญ้าแพงโกล่ากันบ้างค่ะ หญ้าแพงโกล่านะคะ เป็นหญ้าที่อายุหลายปีเช่นกันค่ะ ต้นกึ่งตั้งกึ่งเลื้อย ลำต้นเล็ก ไม่มีขน ใบเล็ก เรียวยาว ใบดก อ่อนนุ่ม เหมาะสำหรับทำหญ้าแห้งค่ะ ทนน้ำท่วมขัง สามารถปลูกโดยใช้ท่อนพันธุ์ 300 กิโลกรัมต่อไร่ ควรปลูกในพื้นที่ลุ่ม เขตชลประทานนะคะ ควรปล่อยน้ำท่วมแปลงทันทีหลังจากปลูกหญ้าค่ะ แล้วก็ควรใส่ปุ๋ยสูตร 16 20 0 หรือว่าจะเป็น 16 16 8 อัตราไร่ละ 50-100 กิโลกรัม หว่านให้ทั่วแปลงค่ะ หลังจากนั้น 15 วัน จำนวน 3 ครั้งนะคะ โดยใส่ในรูปของปุ๋ยยูเรีย 46 0 0 อัตราไร่ละ 10 กิโลกรัมค่ะ การตัดหญ้าแพงโกล่าไปเลี้ยงสัตว์นะคะ ควรตัดหญ้าครั้งแรก 60 วันหลังจากปลูก แล้วก็ครั้งต่อๆไปทุกๆ 40-45 วันค่ะ ช่วงนี้จึงเป็นช่วงของการปลูกถั่วกันบ้างค่ะ เริ่มกันที่ถั่วฮามาต้ากันเลยนะคะ ถั่วฮามาต้าเป็นถั่วที่มีอายุ 2-3 ปี พุ่มเตี้ย ตั้งตรง แตกกิ่งก้าน แผ่คลุมพื้นที่ได้กว้าง ทนทานต่อสภาพแห้งแล้ง ทนต่อการแทะเล็มเหยียบย่ำของสัตว์ได้ดี สามารถปลูกได้โดยใช้เมล็ดพันธุ์ อัตรา 1.5 ถึง 2 กิโลกรัมต่อไร่นะคะ หยอดเมล็ดพันธุ์เป็นแถวๆก่อน ก่อนปลูกเนี่ยค่ะ ก็ควรจะใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 15 เป็นปุ๋ยรองพื้นนะคะ อัตรา 30 ถึง 50 กิโลกรัมต่อไร่ในปีต่อๆไป ควรใส่ปุ๋ย Triple Super Phosphate ไปด้วยนะคะ 0 46 0 อัตรา 20 ถึง 30 กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ ช่วงต้นฤดูฝนของปี การตัดถั่วฮามาต้ามาใช้เลี้ยงสัตว์ก็ควรตัดครั้งแรก 60-75 วันหลังปลูก โดยตัดสูงจากพื้นดิน 10-15 เซนติเมตรค่ะ มาต่อกันที่ถั่วท่าพระสไตโลนะคะ เป็นถั่วที่มีอายุ 2-3 ปี พุ่มตั้ง ขนาดต้นและทรงพุ่มใหญ่กว่าถั่วฮามาต้าค่ะ ไม่ทนต่อดินเค็มและดินด่างนะคะ แต่จะทนกับสภาพดินเป็นกรดได้ดีค่ะ สามารถปลูกได้โดยใช้เมล็ดพันธุ์อัตรา 1.5 ถึง 2 กิโลกรัมต่อไร่ หยอดเป็นแถวๆนะคะ ควรใส่ปุ๋ยผสมสูตร 15 15 15 เป็นปุ๋ยรองพื้นค่ะ อัตรา 30-50 กิโลกรัมต่อไร่ ควรใส่ปุ๋ยคอกร่วมด้วยในปีต่อๆไปค่ะ และใส่ปุ๋ย Triple Super Phosphate อัตรา 20-30 กิโลกรัมต่อไร่ ช่วงต้นฤดูฝนของทุกปี การตัดถั่วท่าพาสไตโลเนี่ยค่ะ ควรตัดครั้งแรก 80-90 วันหลังจากที่ปลูกนะคะ หลังจากนั้นให้ตัดหรือว่าปล่อยให้สัตว์แทะเล็มได้ทุกๆ 60-75 วันค่ะ ควรจะตัดสูงจากพื้นดิน 15 เซนติเมตรนะคะ มาถึงที่ถั่วไมยรากันบ้างค่ะ เป็นถั่วที่มีอายุหลายปีเช่นกัน เป็นไม้พุ่มค่อนข้างตั้งตรง สูง 2-3.5 เมตร ใบและดอกคล้ายกระถินนะคะ แต่มีขนาดเล็กกว่าค่ะ เจริญเติบโตได้ดีในดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างสูง ไม่ทนต่อสภาพน้ำท่วมขัง ไม่ทนต่อดินเป็นกรดจัด สามารถปลูกโดยใช้เมล็ดพันธุ์อัตรา 1-2 กิโลกรัมต่อไร่ หยอดเป็นแถวๆนะคะ ควรใส่ปุ๋ยผสมสูตร 15 15 15 อัตรา 50 กิโลกรัมต่อไร่ เป็นปุ๋ยรองพื้นนะคะ ควรใส่ปุ๋ยคอกร่วมด้วยในปีต่อๆไปค่ะ ส่วนในช่วงต้นฤดูฝนค่ะ การตัดถั่วไมราไปใช้เลี้ยงสัตว์ก็ควรตัดครั้งแรกที่ 60-70 วันหลังจากปลูกค่ะ และตัดครั้งต่อๆไปทุกๆ 30-45 วัน โดยตัดสูงจากพื้นดินประมาณ 30-50 เซนติเมตรค่ะ มาต่อกันที่ถั่วคาวานเคสกันบ้างค่ะ เป็นถั่วที่มีอายุฤดูเดียวค่ะ เถาเลื้อยใบดก ลักษณะใบยาวเรียว ใบจะไม่ร่วงหล่นง่ายๆนะคะ เหมาะสำหรับการใช้ทำถั่วแห้งอัดฟ่อนค่ะ ใช้เมล็ดพันธุ์หยอดเป็นแถวๆในอัตรา 2-4 กิโลกรัมต่อไร่ โรยเป็นแถวๆนะคะ ก่อนปลูกก็ควรจะใส่ปุ๋ยสูตร 15-15-15 อัตรา 50 กิโลกรัมต่อไร่เพื่อเป็นปุ๋ยรองพื้นนะคะ และควรใส่ปุ๋ยคอกร่วมด้วยค่ะ ถั่วคาวันเคสนะคะ เหมาะสำหรับใช้เลี้ยงวัวควาย แพะแกะ ม้า แล้วก็ช้างด้วยนะคะ ตัดสูงจากพื้นดินประมาณ 10-15 เซนติเมตรค่ะ สุดท้ายค่ะก็คือถั่วลิสงเถานะคะ เป็นถั่วที่มีอายุหลายปีเช่นกันค่ะ เจริญเติบโตคลุมดินได้อย่างหนาแน่นขึ้นได้ดีในดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ปานกลางค่ะ มีความชื้นสูง ทนต่อสภาพร่มเงา ทนต่อการแทะเล็มและเหยียบย่ำของสัตว์ได้ดีมากๆ ปลูกโดยใช้การหยอดเมล็ดเป็นแถวๆ ให้ระยะห่างระหว่างแถวด้วยนะคะ อัตรา 2-4 กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ ก่อนปลูกก็ควรที่จะใส่ปุ๋ยสูตร 15-15-15 อัตรา 30-50 กิโลกรัมต่อไร่เป็นปุ๋ยรองพื้นนะคะ ควรมีการใส่ปุ๋ยคอกร่วมด้วยค่ะ ในการดูแลรักษาแปลงถั่วค่ะ ควรใส่ปุ๋ย Triple Super Phosphate ในช่วงต้นฤดูของทุกปีค่ะ ในอัตรา 20-30 กิโลกรัมต่อไร่ ควรปล่อยแทะเล็มครั้งแรกที่อายุถั่วนะคะ 70-90 วัน หลังจากนั้นจึงค่อยทำการปล่อยสัตว์แทะเล็มใหม่ทุกๆ 30-45 วันค่ะ การปลูกพืชอาหารสัตว์เหล่านี้ค่ะ ก็จะช่วยลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์ให้กับผู้เลี้ยงด้วย นอกจากจะขายเนื้อสัตว์ได้ก็ยังขายมูลได้ด้วย เพราะว่าได้อาหารที่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นจะทำให้มูลเนี่ยออกมาดีนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดปลูกพืชอาหารสัตว์ได้ผลผลิตดี ปลูกได้ปริมาณมากๆเนี่ยก็ยังสามารถนำพืชอาหารสัตว์ที่ปลูกไว้ แล้วก็เหลือจากการให้อาหารสัตว์ไปขายได้อีกด้วยนะคะก็นับว่าเป็นอาชีพที่ช่วยพยุงฐานะของครอบครัวให้รอดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจในทุกวันนี้ค่ะ แล้วก็ช่วงหน้าแล้งอะค่ะ เราก็ยังมีพืชอาหารสัตว์ให้สัตว์เลี้ยงของเราได้กินอีกด้วยนะคะ ฟังฟังไปเนี่ยเหมือนเป็นทฤษฎีพอเพียงย่อมๆเลยนะคะเนี่ย ถ้าพูดถึงแค่เรื่องชนิดของหญ้าดิฉันก็คงจะดูใจจืดใจดำไปหน่อยค่ะ งั้นเรามาต่อกันที่การทำแปลงหญ้าเลยดีกว่าค่ะ การทำแปลงหญ้านะคะ แบ่งออกได้เป็น2ประเภทค่ะ ก็คือแปลงหญ้าถาวรกับแปลงหญ้าหมุนเวียนนะคะ แปลงหญ้าถาวรเนี่ยค่ะ เป็นพื้นที่ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ต่อเนื่องกันไป ปลูกหญ้าครั้งเดียวก็ดูแลใช้ไปได้หลายๆปีเลยค่ะ เมื่อแปลงหญ้าอายุ 4-5 ปีก็ควรที่จะพรวนดินให้โปร่งๆบ้างก็แค่นั้นค่ะ ก็จบเลย ส่วนแปลงหญ้าหมุนเวียนค่ะ เป็นพื้นที่ดอนดินเสื่อมคุณภาพ เนื่องจากปลูกพืชไร่มานานนะคะ เช่น ไร่มันสำปะหลัง ข้าวโพด เป็นต้นนะคะ ให้ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่นั้นเป็นเวลา 3 ปี แล้วก็ให้สลับไปปลูกพืชไร่ใหม่ ก็จะได้ผลผลิตพืชไร่สูงขึ้นค่ะ ปลูกได้ 2 ปีก็สลับไปปลูกหญ้าหมุนเวียนต่อไปนะคะ ถ้ายังไม่เคยปลูกหญ้ามาก่อนค่ะ ให้เลือกวิธีปลูกที่เหมาะสมไปใช้ค่ะ ก็คือปลูกด้วยเมล็ดพันธุ์ หรือว่าจะปลูกด้วยท่อนพันธุ์ก็ได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูการปลูกด้วยเมล็ดพันธุ์กันค่ะ การปลูกด้วยเมล็ดพันธุ์เนี่ยค่ะ เป็นวิธีที่สะดวกแล้วก็ประหยัดที่สุด เกษตรกรนิยมใช้ค่ะ แต่ใช้ได้กับพืชอาหารสัตว์ที่ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดเท่านั้นนะคะ เช่น หญ้ารูซี่ หญ้ากินนี่สีม่วง หญ้าอัตราตัม ถั่วฮามาต้า ถั่วคาวานเคส เป็นต้นนะคะ ขั้นตอนแรกก็เริ่มจากการเตรียมดินค่ะ ก็จะต้องไถดะ แล้วก็เก็บเศษหินเศษไม้ออกจากแปลงให้หมดก่อน เสร็จแล้วก็ไถแปลเพื่อที่จะปรับพื้นที่ แล้วก็พรวนดินให้ละเอียดค่ะ หรืออาจใช้จอบหมุนตีดินก็ได้นะคะ ผิวดินที่ละเอียดก็จะเหมาะกับเมล็ดพันธุ์หญ้าที่มีขนาดเล็กค่ะ และการเตรียมดินให้เรียบจะช่วยให้เครื่องจักรที่ลงไปตัดหญ้าสามารถทำงานได้สะดวกขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการช่วยลดการสึกหรอของเครื่องจักรได้อีกด้วยค่ะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการปลูกค่ะ ก็จะแบ่งเป็น2แบบอีกค่ะ ก็จะมีแบบโรยเมล็ดเป็นแถวๆนะคะ กับแบบหว่านเมล็ดค่ะ วิธีโรยเมล็ดเป็นแถวนะคะ เป็นวิธีที่ดีค่ะ โดยจะมีการวางแผนระยะระหว่างแถวให้เหมาะสมนะคะ การใช้เครื่องจักรเข้าไปกำจัดวัชพืชก็จะง่ายค่ะ เริ่มต้นด้วยการเตรียมหาเมล็ดพันธุ์ไว้ให้พร้อม ใช้ไม้ขีดดินเป็นร่องๆลึกไม่เกิน 1 เซนติเมตร ระยะห่าง 30-50 เซนติเมตร โรยเมล็ดตามร่อง ไม่ต้องกลบเมล็ดนะคะ ส่วนวิธีหว่านเมล็ดค่ะ เป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ประหยัดแรงงานในการปลูกมากเลยนะคะ แต่ต้องหว่านให้เมล็ดกระจายอย่างทั่วถึงค่ะวิธีการหว่านเนี่ยค่ะ จะได้ต้นหญ้าขึ้นหนาแน่นกว่าการโรยนะคะ แต่ว่าจะกำจัดวัชพืชออกยากค่ะ อาจจะต้องใช้วิธีที่เรียกกันว่าตัดปรับสภาพ ก็คือตัดหญ้าครั้งแรกทิ้งไปพร้อมกับวัชพืช ต่อมาหญ้าจะโตไวกว่า แล้วก็ขึ้นปกคลุมวัชพืชภายหลังนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีการไถเตรียมดินเพื่อกำจัดวัชพืชหลายๆ ครั้งก่อนจะปลูกค่ะ เมื่อหว่านเมล็ดพันธุ์หญ้าตามอัตราที่กำหนดแล้ว เราไม่ต้องกลบเมล็ดนะคะ แต่จะใช้กิ่งไม้เกลี่ยๆที่บริเวณผิวดิน ให้เมล็ดหญ้าสัมผัสกับดินได้มากขึ้นค่ะ ควรเลือกหว่านเมล็ดพันธุ์หญ้าหลังจากที่ฝนตกนะคะ หรือว่าในวันที่ดินมีความชุ่มชื้นอยู่พอสมควรค่ะ จะช่วยให้ต้นหญ้าเนี่ยงอกได้เร็วมากขึ้นนะคะ วิธีการปลูกหญ้าอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือการปลูกด้วยท่อนพันธุ์ค่ะ หากต้องการปลูกหญ้าชนิดที่ไม่ติดเมล็ด ก็จะต้องใช้ท่อนพันธุ์ในการปลูกนะคะ หญ้าที่ใช้ท่อนพันธุ์ในการปลูกก็จะมีหญ้าแพงโกล่า หญ้าเนเปีย หญ้าบาน่าเป็นต้นนะคะ ก็ให้เลือกท่อนพันธุ์ที่มีอายุมากกว่า 2 เดือนค่ะ และดิฉันก็มีข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องกันด้วยค่ะ กรณีหญ้าเนเปียนะคะ หรือว่าหญ้าบาน่าเนี่ยค่ะ เขาจะไม่ชอบน้ำขัง ก็ให้เลือกปลูกบริเวณที่ดอน หรือว่าทำร่องระบายน้ำเอาไว้ด้วย ตัดลำต้นหญ้าเป็นท่อนๆ ให้มีข้อติดมาด้วย2ข้อต่อท่อนนะคะ นำมาใส่ถุงปุ๋ยเก็บไว้ในที่ร่ม รดน้ำให้ชุ่ม ทิ้งไว้ค้างคืน รุ่งเช้านำไปปลูกในแปลงค่ะ ใช้ระยะระหว่างหลุมนะคะ 80 คูณ 120 เซนติเมตร ปักท่อนพันธุ์ลงในดินให้เอียง 45 องศา ให้ข้อจมลงดิน 1 ข้อนะคะ เหยียบดินให้แน่นค่ะ ส่วนกรณีปลูกหญ้าแพงโกล่าค่ะ มีลำต้นเล็กและทนน้ำท่วมขังได้ดี ให้เลือกปลูกได้ทั้งที่ลุ่มแล้วก็ที่ดอนได้เลยนะคะ หากเป็นที่ลุ่มนะคะ ก็เตรียมดินแบบนาหว่านน้ำตมค่ะ หว่านท่อนพันธุ์ลงไป แล้วก็ใช้ผ้าพลาสติกทาบให้ท่อนพันธุ์จมลงไปในน้ำ แช่น้ำทิ้งไว้ 1 สัปดาห์ แล้วปล่อยน้ำทิ้ง รากต้นหญ้าก็จะยึดติดดิน แล้วก็แตกยอดอ่อนออกไปค่ะ หากปลูกที่ดอนนะคะ ก็ให้ไถเตรียมดินให้ละเอียดค่ะ เลือกวันที่ดินมีความชื้น หรือว่าหลังจากฝนตก ให้หว่านท่อนพันธุ์ให้ทั่วแปลง แล้วก็พรวนดินกบก็เท่านั้นค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ฟัง สำหรับวันนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องร่ำลากันอีกแล้วนะคะ เพราะเวลาของรายการปศุสัตว์พัฒนาของเราหมดลงแล้วค่ะสำหรับท่านใดที่อยากรับฟังรายการย้อนหลังค่ะ ก็สามารถเข้าไปรับฟังรายการได้ทาง YouTube นะคะ โดยพิมพ์ที่ช่องค้นหาว่ารายการปศุสัตว์พัฒนาค่ะ เมื่อรับฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ และหากต้องการสอบถามข้อมูลรายละเอียดของรายการที่ออกอากาศไปแล้ว ก็สามารถติดต่อได้ที่กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ กรมปศุสัตว์กรุงเทพ 10400 เบอร์โทรศัพท์นะคะ 026534444 ต่อ 3351 ค่ะ และอย่าลืมติดตามรับฟังรายการปศุสัตว์พัฒนาออกอากาศเป็นประจำทุกวันพุธเวลา 6 น.ถึง 6:25 น.ทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร AM1386 ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันจูนสรินรัตน์ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ